How to talk to anyone วิธีพูดกับทุกคนในทุกสถานการณ์ บทที่สอง จะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าคุณฉลาดรอบรู้ด้วยการใช้เพียงแค่สายตาได้อย่างไร คงเป็นการพูดเกินความจริงไปไม่เท่าไหร่ ถ้าจะบอกว่าเฮเลนแห่งเมืองทรอยสามารถเรียกกองทัพเรือได้ด้วยสายตา และเดวี่แครกเกตสามารถจ้องหมีจนมันยอมแพ้ เพราะดวงตาของคุณถือเป็นลูกระเบิดมือส่วนตัวที่มีพลังในการระเบิดอารมณ์ผู้อื่นอย่างรุนแรง ดังเช่นที่ปรมาจารย์ด้านศิลปะการต่อสู้ใช้กำปั้นเป็นอาวุธไม้ตาย คุณเองก็สามารถใช้สายตาเป็นท่าไม้ตายทางจิตวิทยาได้เช่นกัน เมื่อคุณฝึกฝนเทคนิคการสบตาต่อไปนี้จนถึงขั้น ผู้ชนะในเกมแห่งชีวิตจะไม่หยุดอยู่ที่การยอมรับกระแสความเชื่อที่ว่าจงสบตาเอาไว้ ด้วยเหตุผลหนึ่งคือสำหรับคนที่เป็นผู้ต้องสงสัย หรือว่าไม่มั่นใจในตนเอง การจ้องตาเขามากๆอาจถือเป็นการคุกคามอันเลวร้ายไปเลยก็ได้ ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กที่บ้านเรามีแม่บ้านชาวไฮติคนหนึ่งซึ่งในหัวมีแต่เรื่องแม่มด พ่อมด และมนต์ดำ โซล่าจะไม่ยอมอยู่ในห้องตามลำพังกับลูอี้ แมวพันธุ์ไทยของฉัน ลูอี้มองทะลุฉัน เห็นจิตวิญญาณของฉัน เธอกระซิบบอกฉันด้วยความหวาดกลัว ในบางวัฒนธรรมการจ้องตาคือการเล่นไสยศาสตร์ บางแห่งก็ถือว่าการจ้องตาใครสักคนถือกะถือว่าการข่มขู่หรือไม่ให้ความเคารพ เมื่อตระหนักถึงเรื่องนี้ ผู้เล่นรายใหญ่ในเกมระดับนานาชาติจึงชอบที่จะพกหนังสือว่าด้วยความแตกต่างของภาษากายในแต่ละวัฒนธรรมไว้ในกระเป๋าเดินทาง แทนที่จะเป็นหนังสือสอนภาษาต่างๆของเบอร์ลิน อย่างไรก็ตามในวัฒนธรรมอเมริกา ผู้ที่ประสบความสำเร็จรู้ดีว่าการสบตามากๆจะให้ประโยชน์อย่างใหญ่หลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนต่างเพศในวงการธุรกิจ แม้แต่ตอนที่ไม่มีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาเกี่ยวข้อง การสบตากันก็เป็นผลลัพธ์ที่ทรงพลังระหว่างชายหญิงเช่นกัน ที่ศูนย์วิจัยบอสตันมีการศึกษาเรื่องผลกระทบที่ถูกต้องแน่นอนในประเด็นนี้ นักวิจัยของในกลุ่มตัวอย่างซึ่งเป็นเพศตรงข้ามกัน สนทนาในเรื่องทั่วไปเป็นเวลาสองนาที พวกเขาหลอกให้ครึ่งหนึ่งของผู้เข้าร่วมการทดลองสบตาฝ่ายตรงข้าม โดยไม่ให้คลาดสายตา ด้วยการบอกให้นับจำนวนครั้งที่อีกฝ่ายกระพริบตา ส่วนอีกครึ่งหนึ่งไม่ได้รับคำสั่งใดๆเป็นพิเศษ หลังจากนั้นก็ได้มีการตั้งคำถามกับกลุ่มตัวอย่าง โดยฝ่ายที่ถูกนับการกระพริบตาโดยไม่รู้ว่า โดยไม่ระบุตัวตนรู้สึกนับถือและชอบ พออีกฝ่าย อย่างเห็นได้ชัด ทั้งๆที่อีกฝ่ายเพียงแค่นับจำนวนครั้งที่พวกเขากระพริบตาเท่านั้น ฉันเคยมีประสบการณ์เรื่องการสบตากับคนแปลกหน้าเช่นนี้โดยตรง ครั้งหนึ่ง เมื่อฉันไปบรรยายในงานสัมมนาให้ผู้ฟังจำนวนหลายร้อยคน ใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งสะดุดตาฉันมาก รูปลักษณ์ของเธอไม่ได้โดดเด่นอะไรเป็นพิเศษ แต่กระนั้นเธอก็กลายเป็นจุดสนใจของฉันระหว่างการสัมมนาได้ ทำไมนะหรือ เพราะไม่มีแม้แต่ชั่วขณะเดียวที่เธอละสายตาจากใบหน้าของฉัน ไม่เว้นแม้แต่ตอนที่ฉันพูด จบประเด็นและเงียบเสียงไป ดวงตาของเธอก็ยังคงจับจ้องใบหน้าของฉันด้วยความกระหาย ฉันรู้สึกว่าเธอใจจดใจจ่อรอฟังคำพูดต่อไปที่จะเปล่งออกมาจากริมฝีปากของฉัน ฉันชอบมาก สมาธิและความสนใจที่เห็นได้ชัดของเธอ ดลใจให้ฉันนึกถึงเรื่องบางเรื่องและสามารถพูดถึงประเด็นสำคัญสำคัญที่ฉันหลงลืมไปนานแล้วออกมา พอบรรยายเสร็จปุ๊บฉันก็ฉันก็กวาดตามองหาเพื่อนใหม่คนนี้ที่แสนจะติดใจในการบรรยายของฉัน เมื่อกลุ่มผู้ฟังเดินออกจากห้องฉันก็รีบเดินตามหลังแฟนพันธุ์แท้คนนี้ไป ขอโทษนะคะ ฉันพูด แต่เธอยังเดินหน้าต่อ ขอโทษค่ะ ฉันพูดซ้ำดังขึ้นกว่าเดิม เธอไม่ได้ชะลอฝีเท้าลงเลยขณะเดินออกไปจากประตู ฉันตามเธอไป ถึงทางเดินนอกห้องและแตะไหล่เธอเบาๆ คราวนี้เธอหันกลับมาด้วยสีหน้าประหลาดใจ ฉันบอก ฉันบอก ออกไปว่าฉันซาบซึ้งที่เธอตั้งใจฟังการบรรยายของฉันมาก และอยากจะถามอะไรเธอหน่อย คุณเอ่อได้อะไรมากไหมคะ จากงานสัมมนาครั้งนี้ ฉันลองถามดู อ๋อ ไม่ค่อยได้นะคะ เธอพูดตรงๆ ฉันค่อนข้างมีปัญหากับการทำความเข้าใจ ว่าคุณกำลังพูดอะไร เพราะคุณเดินไปเดินมาบนเวทีแล้วหันหน้าไปทางโน้นทางนี้ ในอึดใจนั้นฉันก็เข้าใจทันที ผู้หญิงคนนี้มีปัญหาทางด้านการได้ยิน ฉันไม่ได้สะกดความสนใจของเธอได้อยู่หมัดอย่างที่คิด เธอไม่ได้ทึ่งในการบรรยายของฉันอย่างที่ฉันนึกหวังเอาไว้ เหตุผลเดียวที่สายตาเธอเกาะหนึบอยู่บนใบหน้าฉัน เป็นเพราะเธอกำลังพยายามอ่านริมฝีปากฉันนั่นเอง ถึงอย่างนี้การสบตาของเธอก็ยังมอบความพึงพอใจและแรงบันดาลใจให้ฉันอย่างมาก จนแม้ฉันจะเหนื่อยขนาดไหนฉันก็ยังชวนเธอไปดื่มกาแฟ ฉันนั่งเวลาหนึ่งชั่วโมงถัดมาทบทวนการบรรยายทั้งหมดให้เธอฟังโดยเฉพาะ ของมันแรงจริงๆนะคะ การจ้องตาเนี่ยทำให้สายตาคุณดูปราดเปรื่องยิ่งขึ้นไปอีก ยังมีอีกข้อสังเกตอีกประการหนึ่งเกี่ยวกับการจ้องตา นอกจากจากที่จะทำให้ อีกฝ่ายรู้สึกนับถือและรักใคร่ชอบพอ การจ้องตาไว้ยังทำให้คุณดูเป็นคนฉลาดและมีความคิดสร้างสรรค์อีกด้วย เพราะนักคิดในเชิงนามธรรมสามารถปะติดปะต่อข้อมูลที่ได้รับ ง่ายกว่านักคิดในเชิงรูปธรรม พวกเขาจึงจ้องตาอีกฝ่ายต่อไปแม้สนทนาจะเงียบลงแล้วก็ตาม กระบวนการคิดของพวกเขาไม่ได้ไขว่ไขว้เขว ไปด้วยการจับจ้องดูดวงตาของอีกฝ่าย กลับมาที่นักจิตวิทยาผู้กล้าของเรา ด้วยความที่นักวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยเยลเชื่อมั่นในสัจธรรมอันเที่ยงแท้ว่า ด้วยการจ้องตาพวกเขาจึงได้ทำการวิจัยที่คาดว่าจะช่วยสนับสนุนทฤษฎีที่ว่า ยิ่งจ้องตามากเท่าไหร่ ยิ่งเกิดความรู้สึกดี คราวนี้พวกเขาบอกให้กลุ่มตัวอย่างเล่าเรื่องส่วนตัว และบอกให้ผู้ฟังจ้องตาไปเรื่อยๆ ขณะที่อีกฝ่ายพูด ผลลัพธ์และหรือทุกอย่างเป็นไปตามคาด เมื่อผู้หญิงเล่าเรื่องส่วนตัวให้ผู้หญิงด้วยกันฟัง การจ้องตาทำให้เกิดความรู้สึกใกล้ชิด แต่เออมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นกับพวกผู้ชาย ผู้ชายบางคนรู้สึกเกลียดขี้หน้าเมื่อถูกผู้ชายอีกคนจ้องตานานๆ บางคนก็รู้สึกเหมือนถูกคุกคาม ขณะที่บางคนรู้สึกระแวงขึ้นมาด้วยซ้ำว่าอีกฝ่ายให้ความสนใจจนมากเกินควร จนนึกอยากจะต่อยหน้าเขา ปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่อีกฝ่ายมีต่อการจ้องตาของคุณ มีที่มาจาก ปรากฏการณ์ทางชีววิทยา เมื่อคุณเขม็งมองใครสักคนอัตราการเต้นของหัวใจ สารอะดรีนาลีนที่พุ่งมาไปตามเส้นเลือดของพวกเขาจะถีบตัวสูงขึ้น นี่เป็นปฏิกิริยาทางร่างกายแบบเดียวกับ กันเมื่อคนเราตกหลุมรักและเมื่อคุณจงใจจ้องตาอีกฝ่ายมากขึ้น เขาก็จะรู้สึกว่าคุณติดใจเขาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจหรือเข้าสังคมก็ตาม สำหรับผู้ชายที่จะพูดกับผู้หญิงหรือผู้หญิงที่จะพูดกับผู้ชาย และ ให้ลองใช้เทคนิคต่อไปนี้ ซึ่งฉันเรียกว่า ตาติดหนึบ เพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับอีกฝ่ายและเพื่อให้ประโยชน์ของตนเองด้วยวงเล็บหนุ่มๆคะสำหรับการจ้องตาระหว่างชายและชาย ฉันจะแนะนำเทคนิคที่ปรับปรุง แล้วในระดับถัดไปค่ะ ข้อความสำคัญ เทคนิค สอง ตาติดหนึบ ลองคิด เสียว่าดวงตาของคุณแปะหนึบอยู่กับคู่สนทนาด้วย ตังเมน้ำตาลเคี่ยวอุ่นๆที่เหนียวหนับ อย่ากละสายตาเด็ดขาด แม้แต่ตอนที่เขาหรือเธอพูดจบแล้ว เมื่อคุณจ้องมองไปทางอื่น ให้ทำอย่างช้าๆ ทำอย่างเสียไม่ได้ เหมือนยืดตังเมเหนียวๆออกมาเป็นเส้นยาวๆ บางเฉียบจนกระทั่งขาดจากกัน แล้วเรื่องจ้องตาหนุ่มๆล่ะ สำหรับสุภาพบุรุษนะคะ เวลาที่คุณพูดกับผู้ชายด้วยกัน คุณเองก็สามารถใช้เทคนิคตาติดหนึบได้ แค่ให้มันเหนียวหนึบน้อยหน่อยเพื่อพูดถึงเรื่องส่วนตัว เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าถูกคุกคามหรือแปลเจตนาของคุณผิดไป แต่จงจ้องตาให้มากกว่าปกติเล็กน้อย เมื่อพูดคุยเรื่องทั่วไปของผู้ชายอื่น และให้มากกว่าปกติมากๆเมื่อพูดกับผู้หญิง นั่นเป็นการส่งสารที่ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความเข้าใจและความนับถือ ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อแซม เขาเป็นเซลแมนที่ถูกมองว่าเป็นพวกหยิ่งยโส เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นเช่นนั้นเลย แต่บางครั้งกริยาท่าทางที่ห้วนๆของเขาทำให้ดูเหมือนว่าเขากำลังวิ่งย่ำไปบนความรู้สึกของคนอื่น ครั้งหนึ่ง ขณะเราไปรับประทานอาหารกันที่ภัตตาคาร ฉันบอกเขาเรื่องเทคนิคตาติดหนึบ ฉันคิดว่าเขาคงจำไว้จนขึ้นใจเลยล่ะ เพราะเมื่อบริกรมาที่โต๊ะ แทนที่แซมจะโพล่งสั่งอาหารออกมาแบบห้วนๆ โดยไม่เงยหน้าจากเมนูอย่างเคย เขากลับส่งยิ้มสั่งอาหารเรียกน้ำย่อย แล้วจ้องตาบริกรคนนั้นอีกหนึ่งวินาที ก่อนจะก้มดูเมนูเพื่อเลือกเมนูจานหลัก ในวิธีนั้น ฉันบอกไม่ถูกว่าแซมดูเปลี่ยนไปในสายตาของฉันขนาดไหน เขาดูเป็นคนอ่อนไหวใส่ใจคนอื่น และทั้งหมดที่เขาทำก็แค่จ้องตาให้นานขึ้นไม่กี่วินาทีเท่านั้น ฉันเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนด้วย นั่นคือเขาได้รับการบริการอย่างดีเลิศตลอดเย็นวันนั้น สัปดาห์ต่อมาแซมโทรหาฉันและบอกว่า ลิน เทคนิคจ้องตาติดหนึบเปลี่ยนชีวิตผมไปแล้ว ผมทำตามที่คุณบอกทุกอย่าง กับพวกผู้หญิงผมจ้องตาแบบไม่ปล่อยเลย และกับผู้ชายผมจ้องตาน้อยลงหน่อย และตอนนี้ทุกคนก็ปฏิบัติกับผมอย่างให้เกียรติ ผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ยอดขายอาทิตย์นี้ของผมมากกว่าเดือนที่แล้วทั้งเดือนเสียอีก ถ้าคุณต้องรับมือกับลูกค้าในชีวิตการทำงาน ตาติดหนึบจะเป็นกลเม็ดที่มีประโยชน์ในการเพิ่มยอดขายของคุณอย่างแน่นอน สำหรับคนส่วนใหญ่ในวัฒนธรรมตะวันตก การจ้องตาเป็นสัญชาตญาณบอกถึงความเชื่อใจ ความรอบรู้ และทัศนคติ ฉันฟังคุณอยู่ ลองสำรวจเทคนิคตาติดหนึบนี้ให้ไกลออกไปอีกสักก้าวกันดีกว่าค่ะ เช่นเดียวกันกับยาแรงๆที่สามารถฆ่าหรือรักษาคนได้ เทคนิคการจ้องตาถัดไปมีอำนาจที่จะดึงดูดหรือไม่ก็ทำลายล้างอย่างรุนแรงทีเดียว